วันนี้เราจะลากันไปด้วยผลงานของเกตผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งที่เธอได้ฝากความทรงจำดีๆไว้มากมายบนเวทีแห่งดวงดาว
อ่ะเชิญแนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจินภักดิ์เปียกหลินค่ะชื่อเล่นชื่อลูกเกดค่ะ
อืม
วันนี้จะมาร้องเพลงร้อยเหตุผลค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เป็นน้องของ
พี่แก้มค่ะ
เดี๋ยวไม่กดดันเหรอเนี่ย
กดดันค่ะ
กดดันทำไมอยากรู้มันมีความน่ากดดันตรงไหน
เนาะ
กดดันเพราะว่าหนูไม่ได้ร้องแบบแนวพี่แก้มค่ะ แล้วแบบ เป็นตัวของตัวเองวันนี้จะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
กดดันไม่กดดันไม่รู้ล่ะ ทำให้เราพอใจ
ค่ะ
เธออาจมีร้อยเหตุผล ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือ รักเธอ
อืม ชอบทำให้หนักใจนะตระกูลเธอเนี่ย ทีหลังช่วยบอกแม่ให้ <coughs> ประดิษฐ์ออกมาให้มันดูดีเลยไม่ได้หรือไงวะเอาแต่เสียงมาอย่างเดียวเนี่ยรำคาญจริงๆเลย แล้วมาเหนื่อยพวกเราที่ต้องมาคอยตบตีให้มันดูดีขึ้น
เสียงไม่เป็นปัญหานะครับ เสียงไม่เป็นปัญหาลมหายใจดี แต่ว่าคงจะวอร์มไม่พอ ขาสั่นมาก สั่นมากๆ เรากลัวมากนะเนี่ยรู้ป่ะ กดดันแน่ๆงานเนี้ย ไปก็ไหวไหมล่ะ
ต้องไหวค่ะ
เหมือนไปกดดันตัวเองอะ ซะมากกว่าซึ่งมันไม่มีความจำเป็นอยากให้ทำใจให้สบายและคิดว่าตัวเองไม่ต้องไปเปรียบกับใครแม้กระทั่งแก้มหรือคนอื่นๆนะครับอยากให้ตัวเองเอาชนะตัวเองให้ได้ นะแล้วก็ คุณภาพเสียงก็อย่างที่บอก ไม่เป็นที่สงสัยกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้ พวกเรา ตัดสินใจ ว่าจะพา ลูกเกดไป ในวันพรุ่งนี้ ก็วันนี้ยินดีด้วยนะครับคุณได้ไปต่อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตั้งหลายครั้งที่เกิดคำถาม ว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่า เมื่อคนมาถามเรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดี แต่ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพัน ที่คนนอกมองกันว่าดี ชื่นชมกันอย่างนี แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถามเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือคบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงาไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีไรให้ทำเธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ ยังไง หน้าเนื้อหัวใจเป็นเสือ เลิกปั๊บก็โดนโดนแล้วก็จะกลับ ไม่ไหวแล้วฉันควรจะถอยไกลๆเสียวันก็โดนเดี๋ยวก็โดนอีกลง โอ้ หน้าวายลับหลังหลอกลวงเจออีกแล้ว ก็จากเข้าไปถึงสูงเธอซึ้งและกันเธอเอ่ยโอ้ยเสียรมเสียเวลาของจริงไม่กลัวถ้าไม่ช่วยอย่ามาจำไว้เลยพวกที่มันไม่จริงใจ go away หน้าวายลับหลังหลอกลวงเจออีกแล้ว ก็สาบเข้าไปถึงสวงเธอเอ่ยซึ้งและกันเธอเอ่ยโอ้ยเสียอารมณ์เสียเวลาของจริงไม่กลัวถ้าไม่ช่วยอย่ามาจำไว้เลย แต่ สาบเข้าไปถึงสวงเธอเอ่ยซึ้งและกันเธอเอ่ยโอ้ยเสียอารมณ์เสียเวลาของจริงไม่กลัวถ้าไม่ช่วยอย่ามาจำไว้เลยพวกที่มันไม่จริงใจ go away อยากคืนเธอ ให้เข้าไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ ไม่ต้องทน ทรมานอยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่ เป็นไร จะลืมเวลาที่เคยมีจะลืมนาทีที่ผ่านมาลืมว่าเธอเคยอยู่กับฉัน อยากคืนเธอ ให้เขาไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ ไม่ต้องทน ทรมานอยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นไร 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 คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้